ความดีจะปรากฏว้ายนะ ความจริงจะปรากฏโอ้ย ทำดีจะได้ดีโอ้ ทำดีจะมีคนเห็นเนอะนะ คุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะมีคนเห็นคนรับรู้และคนได้รู้แท้รู้จริงรู้ลึกนะว่าคุณเป็นคนดีมากขนาดไหนคุณทำดีอะไรไว้บ้างนะคะคุณมีความน่ารักเพียงใดคุณมีคุณค่ามากมายเพียงใดนะมากมายเพียงไหนนะคะ7วันนี้รู้เรื่องรู้กัน นะ หากเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานเป็นไปได้เหลือเกินว่าผลจากการทำงานผลจากความตั้งใจของคุณจะมีคนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่จะรับรู้นะคุณงามความดีนะศักยภาพความสามารถความทุ่มเทของคุณนะทำให้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้านะจ๊ะนะหรือถ้าเกิดธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาจะรักมากเห็นความพยายามเห็นความตั้งใจอาจจะมาอุดหนุนเยอะลูกค้าอาจจะเข้าเยอะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้มีสินเหมือนกับว่า หนี้สินที่คุณผ่อนอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะทุเลาเบาบางลงไปนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตมันดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยจะมีคนเห็นคุณงามความดีของคุณถ้าโสดอยู่มีคนเห็นคุณงามความดีของคุณแน่นอนนะแล้วอาจจะได้เจอคู่ทรัพย์คู่ที่มาส่งเสริมในเรื่องของการเงินหรือดวงชะตาในเรื่องของการเงินการทองหรือว่าดวงชะตาในเรื่องของความเป็นอยู่นะให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนนะหรือว่ามีคู่อยู่แล้วก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้นะคะ คู่จะเปย์คู่จะสนับสนุนคู่จะ support คู่ที่จะส่งเสริมนะทำให้ชีวิตมีความร่ำมีความรวยนะดวงชะตาจะได้ส่งเสริมกันนะเป็นคู่ทรัพย์คู่สินคู่เงินคู่ทองคู่แห่งความร่ำรวยในดวงชะตานั่นเอง วันนั้น7วันนี้ดวงชะตาดีทำดีมีคนเห็นความจริงจะปรากฏความดีจะปรากฏนะทำอะไรก็จะได้ผลดีหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า7วันนี้ทำดีได้ดีแน่นอน นะ ใครแล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ